เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกองทัพภาคที่3นะครับเขาเปิดรับสมัครสอบเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะครับโดยรับสมัครด้วยตนเองตั้งแต่วันที่1ถึง10กันยายน 2563 นะครับ กองทัพภาคที่3เนี่ยมีความประสงค์จะรับ สมัครทหารกองหนุนและบุคคลพลเรือนนะครับเพื่อพิจารณาคัดเลือกไว้เตรียมบรรจุทดแทนอาสาสมัครทหารพรานที่ขาดอัตราในสังกัด กรมทหารพรานที่31 32 33 35 36หมวดทหารพรานหญิงที่31หมวดทหารพรานหญิงที่32นะครับ จำนวนอัตราเนี่ยตามจำนวนที่ขาดอัตราเนี่ยจะขึ้นบัญชีไว้นะครับสอบแล้วเนี่ยจะขึ้นบัญชีไว้ถึง31มกราคม2564หรือตามที่กองทัพบกเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การบรรจุนะครับคุณสมบัติของผู้สมัครมีสัญชาติไทยมีความรู้ไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่3เป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความประพฤติเรียบร้อยเป็นผู้ที่ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ทหารพรานผู้สมัครเนี่ยต้องเป็นทหารกองหนุนหรือบุคคลพลเรือนมีสัญชาติไทยอายุ18ปีบริบูรณ์และไม่เกิน30ปีนะครับ ทหารพรานหญิงผู้สมัครต้องเป็นสตรีโสดอายุ18ปีบริบูรณ์และไม่เกิน30ปีสำหรับผู้ที่มีคุณวุฒิสูงกว่าที่กำหนดไว้เนี่ยจะใช้คุณวุฒิต่างๆที่สูงกว่านั้นมาเรียกร้องสิทธิการบรรจุตามคุณวุฒิที่ตนมีอยู่มิได้นะครับสำหรับผู้ที่สมัครเข้ารับราชการในสังกัดกรมทหารพรานที่31 32 33เนี่ยจะต้องมีความสมัครใจปฏิบัติในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และมีพื้นที่ปฏิบัติงานอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ การรับสมัครด้วยตนเองตั้งแต่1ถึง10กันยายน 2563 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ สถานที่รับสมัครหน่วยรับสมัครนะครับ กรมทหารพรานที่31นะครับที่ตำบลทุ่งควบอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาโทร 054 884 589 กรมทหารพรานที่32ตำบลฝายแก้วอำเภอภูเวียงจังหวัดน่านโทร 054 783 832 กรมทหารพรานที่33ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสสนามบินตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโทร 055 245 046 ต่อ 41135 กรมทหารพรานที่ 35 ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร โทร 055741521 ต่อ 2 กรมทหารพรานที่ 36 ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่เสลียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โทร 053681300 หรือ 053681779 ต่อ 101 ทบ 95538 ต่อ 101 หมวดทหารพรานหญิงที่ 31 ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร โทร 055-741-521 ต่อ 2 หมวดทหารพรานหญิงที่ 32 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส สนามบิน ตำบลอารัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โทร 055-245-046 ต่อ 74135 นะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ